สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้เมนูนี่ครับ ต้มบักหอยตำบักหุ่งต้มไข่ครับกับผักหลากหลายครับ มีผักหนามผักกาดขาวผักเอ้ผักขาบ้านเฮาอะครับ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังกำลังใจกับบ่าวหรีดมาตลอดเวลาเด้อครับพี่น้อง มามามาครับ มาแซ่บๆนำบ่าวหรีดเลยครับ ตำบักหุ่งบ้านเฮาบ้านๆแก้ง่วงครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง อืมตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่กับต้มบักหอย บักหอยจูบบ้านเฮาครับ อืม อืมหอมบักนาว ใส่บักนาวสด เมนูนี้แซ่บครับพี่น้อง อืม เมนูง่ายๆจะแซ่บครับพี่น้อง อืม แซ่บครับ ผักขาผักขา อืมบักหอยขม บักหอยจูบบ้านเฮาครับพี่น้องใส่กับตำหุ่งพุ่นน่ะ อืมตำหุ่งเผ็ดๆแจ่งง่วง แซ่บครับพี่น้อง ตำหุ่งต้มหอย อืม อืม เมนูแก้ง่วงครับ เมนูแก้ง่วง หอยบ่ค่อยอ้วนปานใดครับ กับข้าวบ้านๆแต่ว่าแซ่บครับพี่น้องบ่ต้องห่วง คุยกับตำหุ่ง ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ขึ้นจาก ตำบักหุ่งต้มบักหอย โอ้สุดยอดเลย กับข้าวเหนียวห่อนๆเข้ากันคักครับพี่น้อง อืมแซ่บครับ อืม จิ้มบ่ค่อยออกปานใด อ่อมก็แซ่บบักหอย หอยจูบ มามามามันแซ่บๆบ่าวหรีดรส กับของบ้านๆเฮา หอยสดๆออกมาต้มหวานดีครับพี่น้อง โอ้โหหัวนี่อ้วนขนาดเลย อืมครับ กับข้าวบ้านๆแต่แซ่บครับพี่น้อง อืมกระโดดลงก่อนเลย วันนี้ อืม โอ้ย จิ้มบ่ออก อืมตัวออกเกินกันเลย ไปซื้อนำอยู่ตลาดครับส่วนสิมาฮอดบ่าวหรีดก็สิจ่อยเติบแล้วครับ บ่หอย ก็สิหลายมื้อ อืม กินบ่ออกเสียดายเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ไข่ต้มเนี่ยเข้ากันดีก็ตำหง ต้มหอยก็สุดยอดเลยครับ อืม อืมแซ่บ อืม มีแต่หัวออกมาข้างในบ่ออก อืม คุยกับตำหง อืมฮะ ต้มไข่ ลิ้นใต้จานก็มี เนี่ย อืมสุดยอด ได้กินได้แขะมันแซ่บดีครับพี่น้อง ต้มบักหอยเนี่ย โอ้ นี่นี่ เนาะ สวดเลย อืม สุดยอด ต้มบักหอย ตำบักหุ่ง ไข่ต้ม อู้ย เข้ากันคักครับ สุดยอดครับพี่น้อง ในคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับถ้ากินบ่สุภาพหรือว่าจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คือเก่าล่ะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ